สวัสดีครับ วันนี้วิธีแก้ไขเข้า App ไม่ได้นะครับ เราเข้ากันได้ครับ นี่ครับ ขึ้นคนกับผู้สื่อคนจะ stop เข้าไม่ได้ครับ Calculator ลองดู Calculator ก็เข้าไม่ได้เช่นกันครับ ต้องลองเข้า Play Store เข้าได้ครับ Play Store เข้าได้ ต้องลองเข้า Fishdom Fishdom เข้าได้นะครับ Fishdom นี่ เข้า นี่เล่นไม่ได้ เขาให้อัปเดต ออกครับ Township Township เข้าได้แต่เล่นไม่ได้เช่นกันนะครับ เขาให้อัปเดตด้วยนะครับ ออกไปเหมือนเดิมครับ กด exit ต้องลอง V Phone เอา V ไม่ใช่ครับ Cheat for GTA เข้าได้นะครับ ไปไหนก็ได้ อ้าว อ้าว กดตรงนี้ จุดนี้ผิดพลาด เอาใหม่ อ้าว คือแบบนี้ครับ ปิดก่อน กดเข้าเกมคีย์บอร์ด ได้ครับ ออก 16 Car Crash เนี่ย เข้ามาเดียวเด้ง เออครับ ต่อบ๊อบแคช บ๊อบแคช ครับ ช่วยได้ไหม เนี่ย ช่วยปั๊บก็เข้าแป๊บ เข้าได้แป๊บเดียวก็เด้งออกมาครับ กดเข้าได้อีกทีนะครับ ไม่ทันได้เข้าเลย นี่ Calendar เสีย เข้า Creator ก็ไม่ได้อีกเช่นกันครับ วันนี้ไม่ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเคลียร์ Data เคลียร์ Cache หรือรีเครื่องครับ ปัญหานี้จะหายนะครับ ก็เป็นนี่ที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ โอ้โห จอเสีย ซ่อมไม่ได้ Install Extension ได้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากสอบถามเรื่องนี้ มาบอกคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแจ้งเตือน กริ๊ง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 ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ออกก่อนนะ